ครับเรามาศึกษายันนะครับ ยันบทพุทธคุณเนี่ยในสมเด็จนะครับ นะจะมียันเนี่ยบทพุทธคุณเนี่ย112ยันทั้งตารางไขว้ทั้งตารางสี่เหลี่ยม นะครับท่านดูนะพระทุกองค์นี่จะสรรเสริญพระพุทธองค์นะฮะ เนี่ยท่านดูยันเลยครับ เนี่ยเหมือนตารางหมากรุกทุกองค์ครับทุกองค์ชุดเบญจะทุกองค์ครับ เวลาการสร้างเสร็จเนี่ยต้องสรรเสริญพระพุทธองค์ท่านดูยันเลยครับ ในตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยท่านดูนะฮะ เนี่ยจะยังมีอย่างเงี้ยทั้งองค์นี่ยันใหญ่นะครับ เนี่ยตารางสี่เหลี่ยมนะฮะ นะแล้วจะตัดกลางองค์เนี่ยยันบทพุทธคุณเนี่ยตัดกลางองค์ท่านดูจุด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 นะฮะ นะอยู่ที่แสงนะท่านดูนะฮะ นะครับท่านดูยันนะฮะแล้วตรงนี้จะเป็นกากบาทนะฮะ ตัดตรงนี้ยันคำว่าคะครับเนี่ยพระทุกองค์นะจะมีการตัดยันนะตรงหน้านะฮะ บทพุทธคุณนี่รูปเดียวกันนะครับเหมือนพระคงลำพูนครับท่าน นะเหมือนพระคงลำพูนเนี่ย นะจะมีการตัดยันนะฮะ ยันบทพุทธคุณเนี่ยตัดหน้า นะฮะแล้วก็ตัดกลางองค์ท่านดูยันนะครับ ทุกสำนักนะครับแล้วผงเนี่ยผุดขึ้นมาท่านดูนะฮะ ผงเนี่ยผุดขึ้นมาจน นะเป็นฟองแบบ นะฟองขึ้นมาเลยนะผงนะท่านดูนะฮะ เนี่ยผงผุดจะมียันหมดเลยครับเหมือนกันฮะทุกองค์นะจะมีรอยตัดยันเนี่ย นะสมเด็จทุกองค์นะจะมีรอยตัดยันนี่ตารางไขว้ นี่ตารางสี่เหลี่ยมนะเรายกตัวอย่างแค่อย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าดูนะฮะ เนี่ยเหมือนตารางหมากรุกนะฮะ แล้วเป็นยันซ้อนกันนะครับ เนี่ยยันอย่างเงี้ยซ้อนกันนะอย่างเงี้ยมี9เส้นครับ นะยันบทพระคุณเนี่ยมี9เส้นท่านดูยันนะมี8ยันนะครับ นะคร่าวๆแล้วยันตรงเนี้ยเหมือนฐานแซมองค์ที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยลายมือสมเด็จนะท่านดูเนี่ย จานยันเนี่ยนะจะเป็นยันแบบตารางไขว้ตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยนะแล้วเนี่ยมวลสารมีหมดครับท่าน เนี่ยผงวุ้นผงอะไรแล้วยันทั้งนั้นท่านดูดิฮะ ผงผุดขึ้นมาบนเส้นจานยันท่านดูเนี่ย เนี่ยจานมา150 ปีพอจานเสร็จพบท่านนะครับ ผงจะผุดขึ้นมานะฮะ เนี่ยรอยจานยันเนี่ยนะ เนี่ยรอยจานยันแล้วผงก็ผุดขึ้นมาท่านเราศึกษากันนะครับจริงเท็จยังไงเราศึกษากันนะครับ เราศึกษากันนะฮะ นะเพื่อลูกหลานนะท่านดูนะฮะ เนี่ยผงผุดแล้วท่านถ้าท่านสังเกตดูดีๆนะ ท่านสังเกตฮะท่านสังเกตหน้าท่านดีๆนะฮะ นะท่านดูนะฮะ ท่านสังเกตนะท่านดูหน้าท่านเนี่ยฮะ เมื่อ150 ปีเนี่ยผงผุดขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะฮะ เนี่ยเราศึกษากันนะฮะเนี่ยผงทั้งนั้นนะท่านดูนะครับผงนี่ก็ผุดขึ้นมาจากรอยจานยันนะฮะเนี่ย เมื่อ150 ปีเนี่ยท่านดูเนี่ยฮะ นะ คร่าวๆนะท่านนะ ครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เราศึกษากันนะศึกษายันนะเนี่ยจะมียันผ่านหน้าทุกองค์นะกลาง และทุกองค์จะสังเกตนะฮะ จะเป็นตอเต่า นะคำว่าโตนะลักษณะเหมือนตอเต่าท่าน นะตอเต่านะคำว่าโตอย่างนี้ทุกองค์ครับเหมือนตอเต่าฮะ สระเอตอเต่าเหรียญคณาจารย์ทุกเหรียญเหมือนกันเช่นกันนะ สร้างเสร็จต้องสรรเสริญพระพุทธองค์พุทธเจ้านะครับขอให้ทุกท่านสุขสมหวังยิ่งขึ้นนะครับ